จากแม่บ้านสภาพสุดโทรมที่ถูกผัวและลูกไล่ตะเพิดเธอกลับมาอย่างเชิดฉายในชุดแบรนด์เนมพร้อมทำให้ผัวเก่าหมดตัวจนไม่เหลืออะไร ในวันที่กลับมาเจอกันเมียหลวงได้เสวยสุขบนกองเงินกองทองแต่แม่ผัวกับลูกชายสุดที่รักกลับต้องมานั่งคุ้ยขยะข้างทางเพื่อหาข้าวกินเกิดอะไรขึ้นในช่วงเก้าเดือนนี้ อะไรที่ทำให้เกมพลิกกลับตาลปัตรได้ขนาดนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่าเรื่องของเราวันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวสุดแซ่บให้ฟังกันครับคนโบราณมักมีคำสอนเตือนใจอยู่เสมอเรื่องมีอยู่ว่าช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาขณะที่ฉันกำลังสอนการบ้านลูกชายอยู่จู่ๆแกก็ตะโกนลั่นบ้านว่าผมมีแม่ใหม่แล้ว ไม่ต้องมายุ่งไปให้พ้นฉันนิ่งเงียบมองหน้าลูกอยู่นานก่อนจะถามกลับไปว่าไม่อยากได้แม่คนนี้แล้วใช่ไหมลูกตอบกลับมาด้วยสายตาเกรี้ยวกราดว่าเออผมบอกแม่ไปตั้งนานแล้วว่าจะให้โอกาสแค่สามครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่แม่ทำให้ผมรำคาญจำใส่กะลาหัวไว้ซะว่าแม่เองนั่นแหละที่ทิ้งผม ฉันลุกขึ้นยืนแล้วเดินหันหลังออกมาลูกชายรีบคว้ามือถือมาเปิดเกม อาร์ โอ วี เล่นอย่างสะใจเขาดูมีความสุขมากพอก้าวพ้นประตูห้องลูกฉันกลับรู้สึกสงบอย่างประหลาดเพราะนี่มันเป็นครั้งที่สามแล้วที่หัวใจของฉันตายด้านจนชาชินลูกชายก้มหน้าก้มตาตีป้อมในเกม อาร์ โอ วี ด้วยสีหน้าคลั่งไคล้ฉันปิดประตูห้องตัดขาดเงาของเขาไว้เบื้องหลังก่อนจะเดินกลับมานั่งที่โต๊ะเครื่องแป้งจ้องมองใบหน้าอันซีดเซียวและบวมฉุของตัวเองในกระจก สิบสาม ปีแล้วที่ฉันเลี้ยงดูน้องวินจากทารกตัวแดงๆจนกลายเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นความเหนื่อยยากลำบากมีแค่ฉันคนเดียวที่รู้ดีที่สุดแต่ทำไมทำไมเขาถึงกลายเป็นเด็กก้าวร้าวแบบนี้ ฉันทบทวนตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังไม่เห็นว่าตัวเองผิดตรงไหนตกลงมันเป็นความผิดใครกันแน่เป็นเพราะความเป็นชายเป็นใหญ่ของพี่วัดสามีของฉันหรือการตามใจจนเสียคนของคุณย่าแม่สามีพี่วัดชอบพูดกรอกหูเสมอว่างานบ้านเป็นงานผู้หญิงผู้ชายเขาต้องทำงานใหญ่กางเกงในกับถุงเท้าซักรวมกันในเครื่องจะเป็นไรไป ไม่ตายซะหน่อยคุณนี่มันน่ารำคาญจริงเรื่องมากคำพูดพวกนี้คือสิ่งที่พี่วัดพูดทุกวันและเขาก็ใช้สอนไอวินด้วยตลอดสิบสามปีมานี้ฉันสติแตกบ่อยครั้งพอฟิวขาดทีไรก็จะอาละวาดเหมือนคนบ้าในสายตาลูกฉันก็คือนางบ้า ส่วนพ่อมันคือสุภาพบุรุษ ดูแม่แกสิสภาพดูได้ที่ไหนไร้สกุลรุนชาติจริงๆพี่วัดชอบวิจารณ์ฉันแบบนี้แล้วไอ้วินก็จะไปแขนพ่อมันมองฉันด้วยสายตารังเกียจเหมือนมองตัวเชื้อโรค พวกผู้ชายไม่เคยรู้หรอกว่าในบ้านหลังหนึ่งคนที่โวยวายเสียงดังที่สุดคือคนที่เจ็บปวดที่สุดฉันหมดความน่าเชื่อถือในสายตาลูกไปแล้วเขารังเกียจฉันต่อต้านฉันเผลอๆก็ด่าฉันด้วยซ้ำส่วนคุณย่าที่ปากบอกว่าจะมาช่วยเลี้ยงหลานความจริงคือมาเกษียณสำราญงานการไม่แต่แต่เก่งนักเรื่องสปอยหลานพอฉันดูลูกย่าก็ด่าฉันพอฉันบังคับลูกกินนมย่าก็แอบยัดใส่มือหลาน ด้วยน้ำอัดลมพอลูกถูกครูทำโทษย่าก็จะบุกไปตบครูที่โรงเรียนย่าฉลาดจริงๆทำลายอนาคตหลานแต่ได้ใจหลานไปเต็มๆส่วนฉันสิบสามปีแห่งความเจ็บปวดเปลี่ยนฉันให้กลายเป็นอีแก่ขี้บ่นภาพในกระจกตอนนี้คือผู้หญิงที่น้ำตาอาบหน้าไม่รู้ตัวเลยว่าร้องไห้ตั้งแต่เมื่อไหร่เสียงไอ้วินตะโกนลั่นมาจากห้องข้างๆเฮ้ย มาช่วยกันกันป้อมหน่อยดิเขาเล่นเกมมีความสุขมาก เพราะฉันเลิกยุ่งกับเขาแล้วแม้คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของปิดเทอมและการบ้านยังกองพะเนินเทินทึกก็ตาม ฉันสูดหายใจลึกๆตบหน้าตัวเองเรียกสติพยายามกลั้นความรู้สึกการตัดใจจากเลือดเนื้อเชื้อเคยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พอคิดได้ความโล่งใจมันก็เข้ามาแทนที่ฉันลุกขึ้นสำรวจร่างอันอ้วนฉุกของตัวเองนี่คือร่องรอยความทุกข์ระทมตลอดสิบสามปีย้อนไปเมื่อก่อนฉันคือบัณฑิตจบใหม่ดีกรีดาวมหาวิทยาลัยเก่งจนได้เป็นถึงผู้จัดการสาขาใหญ่ของคลินิกความงามชื่อดังเจ๊แหม่มเจ้าของร้านรักฉันเหมือนน้องสาวแท้ๆแต่เพื่อความรักฉันยอมทิ้งอนาคตมาแต่งงานกับพี่วัดกลายเป็นแม่บ้านฟูลไทม์ เลี้ยงลูกปรนนิบัติผัวสติแตกแล้วก็ทิวตัวเองวนลูปอยู่อย่างนี้ถูกลูกทำร้ายจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งคืนนี้ฉันตัดขาดจากเขาได้จริงๆเพราะนี่คือครั้งที่สามที่เขาไล่ฉัน เมื่อสามเดือนก่อนฉันเคยเตือนเขาแล้วตอนนั้นพี่วัดแอบไปมีเมียน้อยฉันยอมหลับตาข้างหนึ่งเพื่อลูกแต่อีเมียน้อยคนนั้นก็ชักจะลามปามซื้อกับข้าวมาส่งถึงบ้านเอาใจแม่ผัวฉันสารพัดมันกับลูกชายฉันก็เข้ากันได้ดีเป็นปีเป็นขลุ่ยมีครั้งหนึ่งไอ้วินโดนฉันดุมันพูดใส่หน้าฉันเลยว่าไม่อยากได้แม่คนนี้แล้วจะเอาคนใหม่ฉันรู้ดีว่ามันหมายถึงอีเมียน้อยคนนั้นและพี่วัดก็คงรอวันที่ผัวส่งฉันอยู่แล้ว ฉันไม่สนพี่วัดแต่ฉันสนลูกฉันเลยยื่นคำขาดกับไอ้วินว่าแม่รู้ว่าลูกชอบพี่สาวคนนั้นแต่แม่คือแม่ของลูกถ้าลูกพูดไล่แม่หรือบอกไม่เอาแม่เกินสามครั้งแม่จะไปจริงๆแต่ไอ้วินไม่เคยจำใส่สมองจนคืนนี้มันหลุดปากไล่ฉันเป็นครั้งที่สามผมมีแม่ใหม่แล้ว ไม่ต้องมายุ่ง ไปให้พ้น ฉันดูนาฬิกาสามทุ่มแล้วแม่ผัวน่าจะกำลังเต้นแอโรบิกอยู่หน้าโลตัสส่วนพี่วัดบอกว่าไปสังสรรค์แต่ฉันรู้ว่ามันไปสังสรรค์บนเตียงกับชูรักฉันเปิดแอปไลน์ค้นหาชื่อเจ๊แหม่มเจ๊แหม่มคือเจ้าของคลินิกความงามที่ฉันเคยทำงานด้วยหลังจากลาออกเจ๊ชวนฉันกลับไปหลายรอบแต่ฉันปฏิเสธตลอดล่าสุดที่คุยกันคือวันเกิดฉันเจ๊ส่งอั่งเปามาให้นั่นเป็นของขวัญชิ้นเดียวที่ฉันได้เพราะคนในบ้านนี้ไม่มีใครจำวันเกิดฉันได้สักตัว ชั่งใจอยู่นานฉันทักไลน์ไปหาเจ๊แหม่มเจ๊นอนหรือยังคะเจ๊วิดีโอคอลกลับมาทันทีฉันลังเลนิดหน่อยแต่ก็กดรับ ไว้ น้องหวาน ลมอะไรหอบมาเนี่ยเจ๊แหม่มที่ยังสวยเช้งร้องทักอย่างตื่นเต้น แต่แล้วเสียงเจ๊ก็ขาดหายไปฉันรู้สภาพฉันตอนนี้คงทำเจ๊ช็อกฉันอ้วนขึ้นเกือบสามสิบโลหน้าตาที่เคยสวยใส ตอนนี้โทรมจนดูไม่ได้ไม่รู้ทำไม พอเห็นหน้าเจ๊แหม่มที่ยังสวยสง่าน้ำตาฉันก็ไหลพราก หวานนั่นเธอเหรอ อย่าร้องสิเป็นอะไร เจ๊แหม่มดูตกใจน้ำเสียงเจ๊ยังห่วงใยเหมือนเดิม ฉันร้องไห้โฮความอัดอั้นตันใจมันระเบิดออกมาฉันรู้สึกผิดจริงๆที่ทิ้งเจ๊มาวันนั้น พอตั้งสติได้ฉันก็เล่าความจริงชีวิตพังครอบครัวเฮงซวยอยากหาเงินฉันต้องการเงินจริงๆเพราะฉันรู้ว่าอีกไม่นานต้องหย่ากับพี่วัดแน่ๆฉันต้องเตรียมตัว ผัวเธอนี่มันเลวจริงๆยายแม่ผัวนั่นก็ตัวดีเจ๊แหม่มของขึ้นตอนที่เธอเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเจ๊ก็ตะหงิดหงิดแล้วเฮ้ยช่างมันเถอะเอาละฟังเจ๊นะสภาพเธอตอนนี้เป็นผู้จัดการใหญ่ไม่ได้หรอกนะธุรกิจความงามภาพลักษณ์สำคัญมากเอาอย่างนี้เจ๊เพิ่งเปิดสาขาใหม่แถวลาดพร้าว เธอไปเป็นรองผู้จัดการช่วยดูร้านก่อนเงินเดือนสตาร์ทให้ สามหมื่นห้าพัน แต่มีข้อแม้ เธอต้องลดน้ำหนักต้องดูแลตัวเองถ้าไม่สวยไม่ต้องกลับมาให้เจ๊เห็นแต่ถ้าเธอกลับมาสวยเมื่อไหร่เจ๊จะให้ขึ้นเป็นผู้จัดการใหญ่ที่ทองหล่อเงินเดือนแสนห้าอัพ ฉันดีใจจนเนื้อเต้นแค่ตำแหน่งรองผู้จัดการฉันยังไม่กล้าฝันนึกว่าจะได้ไปเป็นพนักงานต้อนรับเงินเดือนไม่กี่พันไม่คิดว่าเจ๊จะให้โอกาสขนาดนี้ฉันรีบตอบตกลงทันทีเจ๊แหม่มให้เวลาฉันหนึ่งปีฉันสัญญาว่าจะกลับไปผงาดให้ได้ ยายบ้าจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องรอนานขนาดนั้นอย่ากดดันตัวเองนักสิเจ๊แหม่มเข้าใจดีว่าฉันต้องการเวลาเปลี่ยนตัวเองวางสายจากเจ๊ในที่สุดฉันก็ยิ้มออกฉันเริ่มค้นข้อมูลความงามที่เจ๊ส่งมาให้ทันทีสิบสามปีที่ผ่านมาวงการนี้เปลี่ยนไปเยอะฉันต้องทำการบ้านหนักมาก ฉันนั่งอ่านข้อมูลจนถึงสี่ทุ่มจดสรุปได้ห้าหน้าเต็มๆเสียงเปิดประตูดังปัง แม่ผัวกลับมาแล้วปิดประตูดังสนั่นหวั่นไหวตามสไตล์แกพูดกี่ทีก็ไม่เคยจำไอ้วินเห็นย่ากลับมาก็รีบวางมือถือวิ่งแจ้นไปหา หิวไหมลูกรัก ย่าซื้อไก่ย่างห้าดาวมาฝากไอ้วินเคี้ยวตุยตุยหูย่าใจดีที่สุดในโลกเลย ฉันเดินออกไปกดแนมเห็นภาพนั้นแล้วใจมันด้านชา แม่ผัวเหลือบตามองฉันทำท่าจะด่าเอาแต่จดจดจ้องจ้องอะไรนะให้เด็กมันเล่นเกมกินไก่บ้างจะเป็นจะตายหรือไง ไอ้วินไม่มองหน้าฉันแต่ขยับตัวหันหลังให้เพื่อแสดงความรังเกียจกินช้าๆนะแม่ไม่ว่างฉันพูดเรียบๆแล้วเดินเข้าห้องแม่แกเป็นบ้าอะไรของมัน ปกติตั้งวีนแตกแล้วนี่แม่ผงไอวินหัวระหึกลัวนะสิผมขู่ว่าจะไม่เอาแม่แล้วเงียบกริบเลยเห็นปะ เด็กมหนึ่งอายุสิบสามพูดจาแบบนี้กับแม่บังเกิดเกล้าฉันหยิบที่อุดหูมายัดใส่แล้วก้มหน้าก้มตาอ่านข้อมูลต่อเป้าหมายฉันชัดเจนรองผู้จัดการผู้จัดการสาขาแล้วก็ผู้จัดการใหญ่ฉันจะกลับไปยืนจุดเดิมจุดที่เงินเดือนหลักแสนถึงตอนนั้นเงินเดือนห้าหมื่นของพี่วัดก็แค่เศษเงินคนที่จะขอหย่าคือฉันไม่ใช่เขาเขาต่างหากที่ไม่คู่ควรกับฉัน คืนนั้นฉันตื่นเต้นจนแทบไม่หลับความเหนื่อยจากการทำงานเพื่อตัวเองมันต่างกับความเหนื่อยจากการเป็นทาสในบ้านราวฟ้ากับเหวฉันไม่สนว่าพี่วัดจะกลับกี่โมงไม่สนว่าลูกจะเล่นเกมถึงเช้าไหมในหัวฉันมีแต่อนาคตของตัวเอง เช้าวันใหม่ฉันตื่นมาอย่างสดชื่นปกติต้องตื่นมาหุงข้าวเตรียมชุดนักเรียนจัดกระเป๋าให้คุณชายวินแต่วันนี้ฉันอาบน้ำแต่งตัวเดินออกจากบ้านไปกินโจ๊กหน้าปากซอยไม่แม้แต่จะชายตามองห้องลูกโจ๊กใส่ไข่ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ฉันจัดเต็มทุกอย่างเหมือนสมัยสาวๆที่ฉันมีความสุขกับการกินพอแต่งงานกับพี่วัดกลิ่นน้ำมันในครัวก็กลายเป็นฝันร้ายต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำกับข้าวให้บ้านนี้กินอีกแม้แต่มื้อเดียว พอกินอิ่มก็เดินย่อยแปดโมงเช้าฉันไปถึงอีเรนคลินิกสาขาลาดพร้าวฉันไลน์บอกเจ๊แหม่มเจ๊วิดีโอคอลมาให้กำลังใจหน้าตาสดใสขึ้นนะเนี่ยสู้ๆนะยะฉันพยักหน้ารับคำ จะอย่าเลยไหม เจ๊หาทนายมือดีให้ได้นะจะได้แบ่งสมบัติมาเยฉันส่ายหน้าไม่รีบค่ะเจ๊ฉันจมปลักมาสิบสามปีอยู่ต่ออีกสักปีจะเป็นไรไปรอฉันปีกกล้าขาแข็งเมื่อไหร่ฉันจะลากพวกมันลงนรกให้หมดฉันแค้นถ้าอย่าตอนนี้ต่อให้ได้เงินมาก็ไม่สะใจฉันต้องทำให้พวกมันดิ้นทุรนทุราย เจ๊แหม่มโอนเงินมาให้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบอกว่าเป็นอั่งเปาขวัญถุงฉันน้ำตาซึมถ้าไม่ได้รับเงินก้อนนี้ทั้งตัวฉันเหลือเงินไม่ถึงสองร้อย เก้าโมงเช้าคลินิกเปิดผู้จัดการร้านมองฉันหัวจรดเท้าสายตาดูถูกหน่อยๆแต่เพราะฉันเป็นเด็กเส้นเจ๊แหม่มหล่อนเลยไม่กล้าว่าอะไรแต่พอผ่านไปวันเดียวผู้จัดการก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ น้องหวาน เธอเก่งมาก บ่ายเดียวปิดการขาย member ได้ตั้งเก้าใบ มารยาทแพเวอร์ดูรู้เลยว่ามืออาชีพพวกคุณนายไฮโซที่เธอ take care ซื้อคอร์สกันฉ่ำเลย คำชมนี้ทำให้หัวใจที่แห้งเหี่ยวของฉันกลับมาพองโต นี่สิตัวตนของฉันกลับมาแล้ว เลิกงานสามทุ่มครึ่งดูมือถือสายไม่ได้รับเพียบแม่ผัวสามสายพี่วัดเจ็ดสายมันโทรมาอีกแล้วฉันกดรับอีหวาน มึงตายหาไปไหนมาวะ ข้าวไม่หุงผ้าไม่ซักลูกก็ไม่ไปรับกูเหนื่อยกลับมาบ้านนรกเป็นเล้าหมู่ไหนมึงบอกงานบ้านมันง่ายไง กูไม่ทำแค่วันเดียวทำไมมันเละเทะขนาดนี้วะ ฉันหัวเราะเยาะพี่วัดหมายความว่าไงคะ รีบไสหัวกลับมาบ้านเดี๋ยวนี้เหรอ ลูกคุณมันไล่ฉันแล้วมันบอกมีแม่ใหม่แล้วฉันแนะนำให้คุณไปเชิญแม่ใหม่ของลูกคุณมาเป็นคนรับใช้แทนสิคะฉันพูดแทงใจดำเรื่องเมียน้อยพี่วัดชะงักไปก่อนจะแถสีข้างทะลากเออ ในเมื่อรู้แล้วกูก็ไม่ปิดบังผู้ชายออกสังคมมันก็ต้องมีบ้างกูหาเงินเลี้ยงมึงเหนื่อยแทบตายมึงยังไม่พอใจอีกกูจะมีเล็กมีน้อยแล้วมันหนักหัวใคร หน้าด้านจริงๆผู้หญิง full-time ที่ทำเป็นแค่ซักผ้าหุงข้าวมันไร้ค่าในสายตาผัวรับทราบค่ะคุณเหนื่อยมากงั้นก็ให้แม่คุณปรนนิบัติคุณละกันลูกคุณก็รักย่าจะตายฉันไม่กลับไปแล้วค่ะฉันวางสายทันที ไม่สนพี่วัดแล้วฉันไปกินข้าวเย็นแล้วนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปยิมแถวนั้นสมัครคอร์สลดน้ำหนักกับเทรนเนอร์จ่ายไป สี่พัน บาทสำหรับฉันนี่คือเงินก้อนโตแต่เพื่อตัวเองฉันยอมจ่ายคืนนั้นฉันเปิดโรงแรมห้าดาวนอนทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มๆไม่ได้สบายตัวขนาดนี้มานานแค่ไหนแล้วนะวันต่อมาฉันไปเช่าหอพักเริ่มต้นชีวิตใหม่วิ่งวุ่นอยู่แค่ร้านเสริมสวยกับยิมไม่กลับไปเหยียบที่บ้านนรกนั่นอีกแม่ผัวเริ่มร้อนรนเพราะพอฉันไม่อยู่งานบ้านทั้งหมดก็ตกที่แก อีหวานแกบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมไม่กลับบ้านไปมั่วผู้ชายที่ไหนฮะ แม่ผัวด่าเวทเวทผ่านโทรศัพท์เสียงไอ้วินตะโกนแทรกมาไม่ต้องให้มันกลับมาหรอก เห็นหน้าแล้วจะอ้วกไปตายสไปฉันกำมือแน่นแล้วคลายออกน้องวินรักคุณย่าจะตายคุณย่าก็เลี้ยงหลานรักไปสิคะวางสายแล้วฉันก็เปิดโหมดเครื่องบินตัดขาดโลกภายนอก เวลาผ่านไปแค่สองเดือนสาขาที่ฉันอยู่ทำยอดทะลุเป้าจนกลายเป็นสาขาทำเงินสูงสุดในเขตเจ๊แหม่มวิดีโอคอลมาชมไม่หยุดหวาน เธอนี่มันแน่จริงๆ สาขาใหม่ยอดแซงสาขาเก่ากระจุยสุดยอดและที่สำคัญเธอผอมลงเยอะมากราศีจับแล้วนะยะใช่ฉันผอมลงไปหกโลแม้จะยังดูอวบระยะสุดท้ายแต่ราศีมันเริ่มจับแล้วจริงๆเจ๊แหม่มเลื่อนตำแหน่งให้ฉันเป็นผู้จัดการสาขาเงินเดือนขยับเป็นหมื่นสาม เพื่อฉลองตำแหน่งใหม่ฉันเลี้ยงข้าวโจเจ้าของยิมสองเดือนมานี้ฉันกับโจสนิทกันมากโจเป็นทำบอยวัยรุ่นอายุยี่สิบหกนิสัยร่าเริงเป็นดาวทิกทอกมีคนตามห้าหมื่นโจนั่งกินหมูกระทะไปเมาไปพี่หวานพี่เปลี่ยนไปเยอะมากอะไม่ใช่แค่ผอมนะแต่ดูแพงขึ้น เอาจริงปะตอนพี่เดินเข้ายิมวันแรกสภาพพี่เหมือนป้าขายลูกชิ้นทอดมาก ผมแทบไม่อยากรับเทรน ฉันขำกากเออจริง ตอนนั้นพี่โคตรจนสภาพดูไม่ได้เลยโจตาโต้พี่หวานพี่ร้อนเงินปะ มาเป็นอินฟลูกันไหม ผมอยากทำคอนเทนต์ลดน้ำหนักอยู่พอดีแบบจากป้าข้างบ้านสู่สาวแซบถ้าพี่ลดเหลือสักห้าสิบโลนะรับรองปังปุริเย่ แล้วได้ตังไหมฉันถามตรงๆแบ่งกันคนละครึ่งแถมเทรนฟรีตลอดชีพดีนปะ ดีน ฉันกลายเป็นนางแบบจำเป็นให้โจโจบอกว่าถึงฉันจะดูโทรมแต่โครงหน้าฉันสวยคิ้วตาจมูกปากแพะอนาคตดาวทิกทอกแน่นอนคลิปที่โจถ่ายลงได้ยอดวิวดีมากชาวเน็ตแห่มาดูพัฒนาการของคุณแม่ลูกหนึ่งกันเพียบ ผ่านไปอีกเดือนฉันลดไปอีกตอนนี้เริ่มเห็นเค้าโครงความสวยสมัยสาวๆที่บ้านเงียบหายไปเลยไม่ตามไม่โทรวันนี้ฉันเลยกระจ่าแวะกลับไปเอาโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าข้างในมีข้อมูลลูกค้าที่ฉันเคยจดไว้ พอเดินไปถึงหน้าประตูบ้านก็ได้ยินเสียงหัวเราะระริกระรีพี่พลอย พี่พลายเก่งจังเลยแบกผมไต่แรงข้อนหน่อยครับเสียงไอ้วินอ้อนผู้หญิงได้สิจะน้องวินน่ารักขนาดนี้พี่อยากได้เป็นลูกชายจริงๆเสียงหวานหยดย้อยนี่คงเป็นอียิปลอยเมียน้อยสินะคุณก็อย่าไปตามใจลูกนักสิเสียงพี่วัดแม้เด็กผู้ชายก็ตั้งเล่นเกมสิคะคุณอย่าไปบังคับแกเหมือนนางแม่บ้านคนเก่าสิเดี๋ยวเด็กเป็นซึมเศร้าหมดใช่ใช่แม้ก็พูดถูกน้องวินเกิดเป็นบ้าพระนางหวาน โชคดีที่มันใส่หัวไปเองเสียงแม่ผัวเสริมทับฉันยืนหน้านิ่งอ๋อที่แท้อีเมียน้อยย้ายเข้ามาเสวยสุขแล้วนี่เองมิน่าละถึงไม่มีใครตามฉัน ฉันไขกุญแจเปิดประตูเข้าไปทั้งสี่คนหันขวับมามองเฮ้ย นางป้ากลับมาแล้ว ว่าไอ้วินทำท่าอ้วกใส่แม่ผัวตะคอกกลับมาทำไม เงินหมดละสิ หิวโซกลับมาเลยนะมึง ฉันไม่สนเดินผ่านไปมองหน้าอีพลายหล่อนทำหน้าเจือนเจือนยิ้มแห้งๆพี่วัดรีบเอาตัวมาบังเมียน้อยอย่ามาหาเรื่องนะโว้ย มึงหนีไปเองอย่ามาโทษกูที่พาพลายมาดูแลลูก สำคัญตัวผิดไปยะฉันแค่มาเก็บของเดี๋ยวก็ไปแล้วฉันเดินเข้าห้องนอนไอ้วินตะโกนไล่หลังแม่ครับอย่าไป ผมรักแม่แล้วมันก็กระโดดกอดอียิปลอยแม่คนนี้ต่างหาก ฮ่าฮ่า มันทำหน้ากวนตีนใส่ฉันฉันหยิบโน้ตบุ๊กแล้วเดินออกมาไม่มีใครเดินมาส่งอีพลายทำตัวเป็นเจ้าของบ้านแต่ฉันแอบเห็นมือหล่อนขาวผ่องนุ่มนิ่มมือแบบนั้นไม่ใช่คนทำงานบ้านแล่ๆหือรอดูกันต่อไป ไม่ถึงครึ่งเดือนโทรศัพท์จากบ้านนรกก็ดังทีๆอีกครั้งมึงรีบกลับมาเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครทำกับข้าวให้ลูกแดกพี่วัดสั่งเหมือนเดิมอ้าวแล้วน้องพลายล่ะคะหรือว่าหล่อนลาออกจากการเป็นเมียแล้วฉันย้อนพลายเขาทำไม่เป็น มึงให้แม่กูทำแม่กูก็ปวดหลังมึงรีบกลับมา ที่ตอนเต้นแอโรบิกหน้าห้างเห็นแม่คุณเอวพริ้วเชียวนะพอจะให้ทำงานบ้านปวดหลังขึ้นมาเลยเหรอฉันไม่กลับวางสายปุ๊บ หลังจากนั้นพี่วัดส่งข้อความมาขู่กูเตือนมึงครั้งสุดท้ายถ้าพรุ่งนี้ไม่กลับมา มึงไม่ต้องกลับมาอีกเลย กูจะหาคนรับใช้ใหม่ มึงมันไร้ค่าฉันพิมพ์ตอบสั้นๆเชิญ ฉันตั้งหน้าตั้งตาทำงานตอนนี้ได้เป็นผู้จัดการคุมสามสาขาออกกำลังกายหนักมากโจลงคลิปฉันทุกวันจนวันหนึ่งคลิปตอนฉันหนักหกสิบสี่โลกลายเป็นไวรัลยอดวิวทะลุล้าน คอมเมนต์ถล่มทลายแม่เจ้าโวยสวยมากชุดออกกำลังกายสีขาวคือจึงจากป้าแก่ๆกลายเป็นนางฟ้านี่คนเดียวกันจริงดิพี่สาวคนนี้แววตาดูเศร้าๆมีเสน่ห์แบบบอกไม่ถูกเวลาผ่านไปเก้าเดือนฉันลดน้ำหนักจากเจ็ดสิบเจ็ดเหลือห้าสิบเก้ากิโลนี่คือปาฏิหาริย์ฉันไม่ได้ทำอะไรพิเศษแค่เลิกเป็นทาสแล้วหันมารักตัวเอง เจ๊แหม่มวิดีโอคอลมาหวานนี่ถ้าฉันเป็นผู้ชายฉันจีเบเธอแล้วนะสวยแพงมากเจ๊แหม่มชวนฉันไปเป็นผู้จัดการใหญ่ที่สำนักงานทองหล่อแต่ฉันขอเวลาสสางเรื่องที่บ้านก่อน วันหนึ่งโจวิ่งหน้าตื่นมาหาฉันที่ร้านพี่หวาน ดูนี่ คลิปพี่วิดพื้นเมื่อคืนยอดวิวห้าล้าน ไลค์สามแสนฉันงงเป็นไก่ตาแตกพี่ดังแล้วพี่หวาน เราจะรวยกันแล้ว มีสปอนเซอร์ติดต่อมาเพียบ เขาจ้างพี่ใส่ชุดออกกำลังกายให้ครั้งละห้าหมื่น ห้า ห้าหมื่น ยังน้อยไปพี่เราต้องไลฟ์ขายของเย็นนี้ลุยเลย โตพาฉันเปิดไลฟ์สดคนดูพุ่งจากหลักร้อยเป็นหลักหมื่นของขวัญเด้งรัวๆคอมเมนต์ไหลเป็นน้ำ ตามมาจากข่าวสดครับพี่เก่งมาก หุ่นแม่คือที่สุด ชอบจริตพี่หวานมากดูจริงใจ จบไลฟ์โตสรุปยอด พี่ทายสิขายได้เท่าไหร่ ห้าหมื่น ห้าล้านครับพี่ ส่วนแบ่งเราห้าแสนกว่า ฉันแทบช็อกคืนเดียวหาเงินได้ห้าแสนมิน่าละดาราถึงแห่กันมาไลฟ์ขายของ โจพาฉันไปช้อปปิ้งฉลองความรวยฉัน จัดเต็มแบรนด์เนม เสื้อผ้าตัวละ สองหมื่น รองเท้าส้นสูงคู่ละ แปดพัน กระเป๋าชาแนลเดินออกจากห้างด้วยลุคคุณนายหมื่นล้าน โจถ่ายรูปฉันรัวๆ พี่หวานนี่แหละตัวจริงของพี่ดาวมหาลัยคนเดิมกลับมาแล้ว เสียงข้อความเข้าพี่วัดส่งมา กลับมาอย่าเดี๋ยวนี้ ฉันหัวเราะลั่น ได้จ้ะพี่จ๋า ฉันบอกเจ๊แหม่มเจ๊บอกข่าวดี หวานหลักฐานที่ไอ้วัดมันคั่วกับนางพลอย พี่จ้างนักสืบไปเก็บมาให้หมดแล้ว รูปถ่ายใบเสร็จเพียบ เธอไปหย่าแบบสวยๆได้เลย เจ๊แหม่มคือกัลยาณมิตรที่แท้ทรู วันนัดหย่าฉันใส่ชุดชาแนลรองเท้าวาเลนติโน ถือกระเป๋ากูชีเดิน เข้าหมู่บ้านเก่าชาวบ้านร้านตลาดมองกันตาค้าง เฮ้ยนั่นเมียบ้านไหนวะสวยชิบหาย ดาราเหรอ อ้ำพัชราภาปะวะ ฉันเดินเชิดหน้าเข้าบ้านได้ยินเสียงไอวินหัวเราะร่าพี่พลอย ในที่สุดพี่ยอมแต่งงานกับพ่อผมแล้ว เย่ ต่อไปผมไม่ต้องงอคนรับใช้แล้ว เสียงแม่ผัวโชคดีสามชั้นจริงๆลูกวัด ได้เลื่อนตำแหน่งหนูพลอยอมแต่งงานแล้วนางตัวซวยมันยอมหย่าแล้ว ฉันเคาะประตูไอ้วินวิ่งมาเปิดนางป้ากลับมาแล้วอุ๊ย มันชะงักมองฉันตาค้างจำแม่ตัวเองแทบไม่ได้แม่ผัวเดินมาด่า กลับมาทำไม เงินหมดเอ อีพลายกับพี่วัดเดินตามมาทั้งบ้านตกอยู่ในความเงียบทุกคน มองฉัน เหมือนเห็นผีฉันสวยสง่าผิดกับอีเพิงคนเดิมราวฟ้ากับเหว ใบยะละฉันถามเสียงเรียบเดินหน่วยนาดเข้าไปนั่งไขว่ห้างบนโซฟาวางกระเป๋าชาแนลลงเบาๆ พี่วัดกลืนน้ำลายเหงื่อแตกพลัก หวานทะทำไม เธอเป็นแบบนี้ ก็ตั้งแต่เลิกเป็นแม่ไอ้วินชีวิตฉันก็ดีๆ ก็เลยสวยแบบนี้ไง อย่ามาตอแหละ แม่ผัวสติแตกวิ่งมาจะตบฉัน มึงไปขายตัวมาใช่ไหม อีลูกสะใภ้ชั่ว ไปเป็นเน็ตไอดอลขายเนื้อสดละสิ แกตบหน้าฉันฉาดใหญ่เลือดซึมมุมปาก ชาวบ้านเริ่มมุงดูไอ้วินวิ่งมาสมทบ แม่เป็นกะหรี่ แม่ทิ้งผมไปขายตัว ฮือฮือผมไม่มีแม่แล้ว ฉันปาดเลือดที่ปากหยิบมือถือโทรแจ้งตำรวจ ฮัลโหลค่ะแจ้งความทำร้ายร่างกายค่ะ พอตำรวจมาพี่วัดหน้าซีดเผือดแม่ผัวโดนคุมตัวฉันไม่ยอมความจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด พี่วัดร้องให้โฮขอร้องให้ฉันยอมความ อย่าให้มันจบจบไป แบ่งสมบัติแล้วจบกัน คุณจะแบ่งให้ฉันเท่าไหร่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝันไปเถอะผัวเฮงซวยที่มีชู้แบบคุณฉันมีหลักฐานหมดนะคอนโดที่ลาดพร้าวรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ซื้อให้อีปลอยใบเสร็จฝากคันเจ๊แหม่มสืบมาให้หมดแล้ว พี่วัดหน้าถอดสีกะแกอีพลายมันไปเอาเด็กออกแล้ว เราเลิกกันแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันยื่นคำขาดถ้าไม่ให้ฉันจะฟ้องให้คุณหมดตูดไม่เหลือแม้แต่กางเกงในพี่วัดกัดฟันกรอดยอมเซ็นใบหย่าฉันได้สมบัติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันเตรียมย้ายไปอยู่ทองหล่อกับโจเราจะไปสร้างอาณาจักรไร้สดด้วยกันก่อนไปแม่ผัวส่งข้อความสาปแช่งอีหวาน มึงคิดว่ามึงชนะเหรอ ลูกกูเงินเดือนเกือบเจ็ดหมื่นเดี๋ยวพวกกูก็รวยมึงมันน่าสมเพชไม่มีผัวไม่มีลูกนอนกอดเงินตายไปคนเดียวเถอะมึง ฉันบล็อกเบอร์ลบทุกอย่างทิ้ง ครึ่งปีผ่านไปฉันกับโจแวะกลับมาทำธุระแถวบ้านเก่าระหว่างทางเห็นยายแก่ๆกับเด็กวัยรุ่นตัวผอมโซกำลังคุยขยะอยู่ข้างทางสภาพมอมแมมเหม็นเน่าฉันเพ่งมองนั่นมันแม่ผัวกับไอ้วิน โจวิ่งเข้าไปคุยกลับมาหน้าตื่นพี่หวานผัวเก่าพี่ตายแล้วไอ้พลอยมันโดนทิ้งเลยบุกไปที่บริษัทจะกระโดดตึกพี่วัดเข้าไปห้ามพลัดตกลงมาตายคู่ แม่ผัวกับลูกพี่เลยหมดตัวต้องมาเก็บขยะขายหาค่าเทอมไอ้วินมันร้องไห้ใหญ่เลยบอกว่าคิดถึงแม่ถ้าย่าไม่เสี่ยมสอนให้เกลียดแม่ป่านนี้คงสบายไปแล้ว ฉันยืนมองสองคนย่าหลานไอ้วินเงยหน้าขึ้นมาเห็นฉันแววตาจากสิ้นหวังเปลี่ยนเป็นมีความหวังวิ่งถลานเข้ามาแต่ฉันยืนนิ่งมองมันด้วยสายตาว่างเปล่า ไอ้วินชะงักร้องไห้โฮหันกลับไปคว้าขวดน้ำฟาดหัวย่าตัวเองอีแก่พระมิง เพราะมึงคนเดียว มึงสอนให้กูเกลียดแม่เอาแม่กูคืนมาสองย่าหลานตบตีกันนวลเนียกลางกองขยะพี่หวานจะไปห้ามไหมโจถาม ฉันส่ายหน้าไปเถอะโจพระอาทิตย์ตกดินแล้วแสงเย็นวันนี้สวยจังเลยนะ เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังหากมีความคิดเห็นฝากถึงคุณหวานหรือผู้เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสนุกๆในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ